ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชาติภูมิภาคทิ์ภาค,ภาคยาผงโมรสิน้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธ an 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 ังสราหนังฆจฉามิธรรมังสราหนังขจฉามิสังขังสรานังขจฉามิทุติยามปิพุทธังสราหนังฆจฉามิทุติยามปิธรรมังสราหนังฆจฉามิทุติยามปิสังขังสราหนังขจฉามิตาติยามปิพุทธังสระนังฆจฉามิ ตะติยัมปิธรรมังสลานังขจา,ามิตาติยัมปิสังขังสลานังขจา,ามิขอน้อมน้อมองค์มหาบรมีทุพระองค์สม,ม็ยประธานกำใดใได้ที่หมู่เห่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหยาบคายหยาบกระด้างปฏิเสธปฏิฆะดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลน เคยทำร้ายทำลายย่ำยีบีทาต่อพระสัทธธรรมต่อพระศาสนาต่อองค์มหาบร,รมีต่อองคุณเบื้องสูงต่อผู้โปรดสัตว์นอ,อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลายเคยดื้อรั้นดื้อดึงด้วยทิฏฐิมานะต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบร,รมีทั้งหลาย อย,อ,อย่างสุดโต่งอย่างหัวชนฝาหาลงเอาแต่โลีวิสัย,ยเอาแต่ทิฏฐิความเชื่อความเห็นความหมายของตนเป็นประมาณาในการใช้ชีวิตไปตามกรร,กรมกร,กรรมที่เคยผิดต่ๆๆดตอคุณศีลคุณธรรมทั้งหลายผิดต่อพระศาสนาผิดตอ่อพระจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น,น,น,นให้หลงวกวนอยู่ในความมืดมนแห่งสังสารวัตทั้งหลายในความหยาบกระด้าง,าางห่งพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลาย,าาลายกรรมที่เคยยินดีพอใจลุ่มหลงมัวเมามเคยใช้อำนาจวาสนาบารมีในการส่งเสริมการกระตุ้น การค้าขายให้บริการเคยชักชวนเคยบีบบังคับเคยเอื้ออำนวยผู้อื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องหลงตอกย้ำบกวนมกมุ่นในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในการมราคะทั้งหลายในโลเกียสุขโลกียวิสัยทั้งหลาย ในอารมณ์กรรมทั้งหลายในจริตราคะทั้งหลายในการมนุษย์ทั้งหลายในผัสสายธนะทั้งหลายในความเห็นความหมายทั้งหลายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลายกรรมที่เคยหลงยินดีพอใจหลงยึดติดหลงมัวเมาในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายความหลงไหลในความสวยงามแห่งรูปกายของตนในคตินิยมในค่านิยมในอุดมการทั้งหลายในสุรายาเมาของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลายอบายมุขทั้งหลายการพนันขันต่อทั้งหลายในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย ในความแปลกใหม่ความเวทปลิผิดเพี้ยนทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในความสุขสบายทั้งหลายอารมณ์จมแช่แห่งความรู้สึกทั้งหลายความหลงไหลมัวเมาในการเสพสังวาสเสพเมถุนทั้งหลายการมที่เคยเกี่ยวพันในเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าทั้งหลาย กรรที่เคยแอบอ้างองคุณเพื่อผลประโยชน์แห่งตนและพวกพ้องโดยมิชอบการมที่เคยแอบเบียดบังช่อชนคดโกงวัดวาศาสนาทั้งหลายการมที่เคยใช้กำลังใช้ที่พลแห่งตนในการข่มขู่บังคับขืนใจผู้อื่นในการหายอยู่หากินในการหลอกลวงผู้อื่น ในการค้าขายาาขาายาเสพติดการค้าท่าค้ามนุษย์ทั้งหลายการใช้แรงงานผู้อื่น,งงน,อ,นอย่างไม่เหมาะไม่ควร,าควรการใช้รูปแบบหน้าที่ของตนในการเบียดเบียนในการหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ,ชชอบต่อพระศาสนาหรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายไม่ว่าจะทางตรง หรือทางอ้อมก็ดีกรรมทั้งหลายทั้งปวงอุศลรกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีจะกระทําด้วยตนเองก็ดีหรือใช้ให้คนอื่นกระทําแทนก็ดีทั้งทางตรงและทางอ้อมในทุกกรณีกรรมในทุกลักษณะกรรมที่เคยทำให้ตนเองและผู้อื่นทั้งหลาย ต้องหลงมัวเมาในกามคุณกามารมความติดเนื้อต้องใจในอำนาจบาทใหญ่ในโลกีสุขทั้งหลายและไกลห่างจากพระศาสนาไกลห่างจากพระศาสนายังความมืดมนแก่สังสารวัตแห่งสรรพสัตทั้งหลายมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบรารมีออรมทุกพระองค์งราทรงเป็นประธานทรงได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้แก่หมูห่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม,น,กกมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปหากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตามก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา ในสิ่งต่างๆทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระจธรรมอย่างสมุดเฉดเด็ดขาดไม่ลังเลหวนไหวต่อสิ่งใดและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอน ความหลงตั้งเอาความหลงยึดติดคตินิยมค่านิยมความหลงพึงพอใจในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในภัสสอัตนะทั้งหลายในรูปรดกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายในความอยากความกระหายทั้งหลายในโลเคียสุข โลกเวิสัยทั้งหลายในกรรมราคะในอารมณ์กรรมในกรรมมนุษย์ในจริตราคะทั้งหลายในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายในความติดเนื้อต้องใจในกรรมคุณหรือกรรมอรมณ์ทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความพึงพอใจความข้างใครไหลหลงในรูปลักษณ์แห่งตน ในบุคคลอื่นทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในวัตถุสิ่งของในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายในสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายความละโมบในทรัพย์สมบัติตความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลายความสุขสบายความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย มูเหลา่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอชดใช้นี่เวนี้กรรมทั้งหลาย,ด,ยาาด้วยที่วาสนาบารมีที่มีต่อพระสศารรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยความขี้คลายสว่างสวยัยในพระศารรมด้วยการบวชการสละด้วยการเกรื้อกูลป่าพระศาสนา และสิ่งดีงามทั้งหลายที่ใครกระทำมาในทุกภพทุกชาติและขอเจิดเจิดช้ยด้วยมหาสังฆทานทั้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนถึงการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกการทุกกับ ทุกพุทธันดรขอให้ข้าพเจ้าทั้งขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหม,มู่เหล่าชั้นภูมิพึงม,ม,มีส่วนในทั่วกัน,น,น,กนไปตลอดกาลนานเทินอโหสีอโหสีอโหสีโสโสโสเฮอ น้ำหน่อยอทุกชีวิตจิตญานทุกโมเราชันภูมินะจิตญาณทั้งหลายในระนกภูมในรกรูมิ4ทั้งหมดทั้งสิ้นนะพิ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเถอ